สวัสดีครับแฟนๆ Autolifethailand ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อมาลองเจ้าคันนี้ครับที่อยู่ด้านหลังผมครับ Honda CR-V ครับ Honda CR-V ตัวนี้นะครับเขามีเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบนะครับกับเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตรนะครับความแตกต่างภายนอกเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับมันคล้ายคลึงกันมากเลยอ่ะแตกต่างกันแค่ไฟตัดหมอกนะครับผมไฟตัดหมอกของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับจะเป็น LED นะครับแต่ขณะที่ไฟตัดหมอกของรุ่นเบนซินเนี่ยก็จะเป็นไฟตัดหมอกธรรมดา เป็นดวงกลมๆธรรมดานะครับ ก็สังเกตกันว่าใครขับรถแพงใครขับรถถูกก็ที่ไฟตัดหมอกนี่แหละครับ เพราะตัวนี้นี่1.69 ล้านนะครับ ตัวท็อปสุดเลยตัวนี้ เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับ แต่ก่อนที่จะไปลองครับมาดูฟังก์ชันการใช้งานภายในเขาต่างๆ ครับว่ามีอะไรบ้าง เรายังไม่เข้าไปที่คนขับนะ เราจะไปอยู่ที่ผู้โดยสารตอนหลังก่อนนะครับ ทางวิศวกรและทีมฝ่ายบริหารของ Honda เนี่ยนะครับ บอกว่าเขาออกแบบมาให้ใช้โดยสารได้ถึง 7 คน แบบสบายๆนะ แต่เดี๋ยวเราจะมาลองนั่งกันจริงๆ เพราะตอนที่ผมแนะนำรีวิวคราวก่อนเนี่ย ผมบอกว่าครับมันแคบไปหน่อยในที่นั่งแถวที่ 3 แต่แล้ววันนี้เราจะมาลองกันอีกครั้งครับว่ามันแคบหรือเปล่านั่งได้จริงหรือเปล่านะครับ โอ้แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องพูดครับ ประตูของที่นั่งแถวที่2นะครับของผู้โดยสารแถว2เนี่ยเปิดได้กว้างขวางมากนะ ถือว่ากว้างมากทีเดียวนะครับ เราก็จะมาลองนั่งกันก่อนครับว่าภายในเป็นยังไง แถวที่2นะครับเข้ามาก็ถือว่านั่งได้สบายมากนะ วัสดุอุปกรณ์ข้างในเนี่ยนะครับ ดูดีทีเดียวช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนี่นะครับ มีช่องแอร์ให้ตรงนี้นะครับ ส่วนผู้โดยสารแถวที่ 3 นี่ก็จะมีอยู่บนหลังคานะครับ นี่นะครับอยู่บนหลังคานี้นะครับ ตอน 2 นี่ไม่มีปัญหามีแอร์มาแน่นอน และอีกงานที่น่าสนใจที่ผมชอบนะ มีช่องเสียบ USB นะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยนะครับ แถว 2 เนี่ย2ช่องเลยนะ มันดีงามต่อจิตใจมากเลย เพราะอะไรไม่ใช่ว่าแค่มี 2 ช่อง USB นะ แต่แรงดันไฟเนี่ยของช่อง USB ด้านหลังเนี่ยครับ มันแรงถึง 2.5 นะครับ ระดับ 2.5 นี่คือสามารถที่จะชาร์จแท็บเล็ตตัวใหญ่ ๆ ได้สบาย ๆ เลยนะครับ ชาร์จเร็วด้วย ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ชาร์จไฟได้ค่อนข้างเร็วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเข้าไปนั่งในที่นั่งแถวที่ 3 เนี่ยจะเป็นยังไง มันจะเล็กหรือเปล่านะครับ การพับไม่ยากนะครับ ดึงสลักนะครับ มันจะเป็นแค่ก้านเชือกนะครับ อยู่ที่พนักนะครับ ดึงมา ตอนที่1นะครับยังเข้าไม่ได้ครับต้องมาดึงเชือกตรงนี้อีกอันหนึ่ง นี่ครับเก้าอี้ก็จะเปิดออกไป ตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามัน หนักพอสมควรนะครับต้องใช้แรงเยอะพอสมควรนะครับในการ ปรับเก้าอี้เปิดทางช่องทางเดินเข้าไปเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะลองเข้าไปผมปกติครับเข้าไป
โอ้ยรักษา
เข้ามานั่งแล้วนะครับคือถ้ายังไม่พับเบาะตอนที่2นะ ผมถือว่า เบาะนั่งแถวที่3นี่เขาใช้ได้ทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวเราลองพับเบาะแถวที่2ลงมา นี่นะครับก็ ยกไปนะครับ เอาแบบใช้งานจริงเลย
ว่ามันต่างเกินความคาดหวัง
อ่ะ ถามว่านั่งได้ไหม นั่งได้ครับมีแอร์ให้นี่แอร์นี่แถวที่3นี่ปรับ เปิดปิดได้ด้วยนะนี่ปรับความแรงของพัดลมได้ด้วยนะครับอันนี้ดีอันนี้ดีนะ นั่งได้ไหมนั่งได้แต่ว่าอึดอัดไหม ถ้าสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยก็ถือว่าอึดอัดนิดหน่อยนะครับ ก็พอโดยสารกันไปได้แหละแต่ถ้าให้ไปไกลๆเนี่ย ผมว่าจะ เหนื่อยหน่อยนะก็ต้อง
ก็นั่งแถวสามกรุงเทพลพบุรีอ่ะ
นั่งเข่าชิดนิดนึงนะครับแต่ตรงนี้เนี่ย
เชียงใหม่ก็ 200 โลอ่ะประมาณ
ผิดไปจากที่ผมเคยรีวิวเมื่อครั้งแรกนะครับเมื่อครั้งแรกที่เปิดตัวเนี่ยผมบอกว่าอึดอัดมากแต่วันนี้เนี่ยลองมานั่งเต็มๆนะ
เหมือนชีวิตจริงเลย
พอใช้ได้
ไม่ย่องแล้วก็ไม่
นะถือว่าใช้งานในชีวิตประจำวันได้
ฝนตกบางช่วง
แต่นะครับแต่ต้องแลกกับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะที่มันจะหายไปครับโอเค
ตกบางช่วง
ฮะ นี่นะครับก็ออกก็ปกติครับดึงเข้าไปก้าน
ดีเซล 15 กิโลเมตรต่อลิตรครับนั่ง2คน
แต่มันหนักนะมันหนัก
กิโลเมตรต่อลิตรครับ
หน่อยนะครับ
บอกเลยครับว่า
เรามาดูจุดเด่นอีกหนึ่งจุดนะครับของเจ้า Honda CR-V วันนี้ร้อนครับร้อนนี่ขนาดฝนมาอย่างนี้นะครับ นั่นคือการเปิดฝาท้ายของ Honda CR-V นะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายความต้องการนะตอบสนองความต้องการคือปกติเราเนี่ยเวลาเราจะเปิดฝาท้ายเนี่ยแน่นอนครับ เปิดแบบปกติคือเปิดด้วยรีโมท นะครับกดค้างไว้นะครับอันนี้คือเปิดแบบปกติเลย อันนี้การใช้งานนี่ใครๆก็ใช้งานได้ทั่วไปนะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระก็มีให้นิดหน่อยถ้าเรากางเก้าอี้ไว้นะครับก็ไม่ได้เยอะนะครับอย่างที่ผมบอกตอนต้นนะครับก็ต้องแลกเอานะครับถ้าอยากได้พื้นที่นะครับพับไป
เพราะว่าขับขี่
นะครับ
แบบเบนซิน
เรียบร้อยนะครับ นี่ตัวนี้ก็สามารถที่จะยกมาได้ด้วย นี่นะครับก็ นี่ สามารถที่จะยกพื้นด้านล่างนะครับ
ถามว่า
มาเป็น 2 ชั้น
ได้ไหม
เพื่ออะไรครับ
หน้าล็อกนะ
เพื่อให้เป็นแฟลต นะเพื่อให้พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ย
ปกติมันจะ
เป็นแนวราบระดับเดียวกัน
เราไปซื้อเบาะมาเนี่ย
ก็ ใช้งานดีขึ้นตรงนี้ก็กลายเป็นลิ้นชักแบบช่องเก๊ะนะ วางรองเท้าวางอะไรได้สบายๆเรามาดูที่การใช้งานเปิดปิด ประตูหลังกัน เมื่อกี้เราเปิดแบบปกตินะครับ ใช้รีโมทคอนโทรลนะครับ เราจะปิดด้วยรีโมทคอนโทรลก็ได้ หรือเราจะกดปุ่มปิดก็ได้เช่นกัน อันนั้นคือนี่คือการเปิดปิดประตูท้ายด้วยไฟฟ้าทั่วไป ใครๆก็ทำได้นะครับ ยี่ห้อไหนก็ทำได้ แต่ของ Honda CR-V มีพิเศษอะไรครับที่ผมกำลังจะบอก ถ้าเปิดแบบ auto tailgate นะครับ แบบเราไม่ต้องใช้มือสัมผัส โอเค
ต้องสะบัดเร็วหน่อยเพราะว่าเดี๋ยว
นี่นะครับ
เขากะแค่กระโดดหน้า
ก็คือใช้เท้าเนี่ยนะครับ เปิดปิดนะครับ ปิดก็เหมือนกันใช้เท้า แต่เวลาเปิดปิดเนี่ยใช้เท้าไประวังเลยนะครับ มันฟาดหน้าเขาให้ฟาดคางเขาให้นี่ก็ต้องระวังเพราะว่าเขาเปิดค่อนข้างจะเร็ว แต่เหมาะสำหรับคนที่ถือสัมภาระเยอะๆนะครับ เท้าเตะเข้าไปนะครับ แล้วถอยมาหน่อยหนึ่ง เพื่อความปลอดภัยลองใส่วางไปให้เสร็จสับ นะครับ ก็เตะสะบัดเข้าไปหน่อยหนึ่ง นะครับ ระบบเขาก็จะทำงานโดยอัตโนมัติ อันนี้ว่าเก๋แล้วนะ มีสิ่งที่เก๋กว่านี้อย่างหนึ่งคือ เวลานะครับ ข้อจำกัดของการเปิด ฝาท้ายเก็บสัมภาระนี่คือ เวลาถ้าเกิดเราถอยนะครับ ถอยไปแล้วเป็นโรงรถหรือว่าที่จอดรถในห้าง มันแคบ มันไปติดผนังตรงนี้ละ เราเปิดไม่สามารถเปิดสุดได้ เราจะทำยังไง ตรงนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะให้เราหยุดฝาท้ายได้ด้วยนะครับ หยุดการเปิดระดับฝาท้ายเนี่ยดูนะครับ กดเปิด นะครับที่รีโมท เปิดไปเราอยากให้หยุดแค่ไหนเรากดไป เรียบร้อยครับ แค่นี้ผนังอยู่แค่นี้เราก็สามารถที่จะเอี้ยวตัวไปเก็บของเก็บสัมภาระด้านในนะครับ กดปิดก็กดรีโมทไป นี่ปิดไปง่าย ๆนะครับ อีกอย่างที่น่าสนใจคือเขาสามารถที่จะ ปรับระดับ ความสูงของฝาท้ายได้ เพราะว่า CR-V เนี่ยไม่ใช่แค่ผู้ชายใช้ ผู้หญิงใช้เยอะมากนะครับ แล้วผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยมันความสูงไม่ได้เท่าเราหรอก เขาก็ยังมีเตี้ยกว่าเราหรือว่าอะไร แล้วถ้าเราเปิดฝาท้าย CR-V สูงสุดล่ะ เปิดเลยระดับปกติเขาสูงสูงสูงเลย นี่เจอความสูงระดับนี้เข้าไปล่ะ สาวๆบางคนไม่ถึงนะ อาจจะอยู่แค่นี้ต้องกระโดดยงโยยงโยกไม่ใช่ไม่งามนะครับ Honda เขาก็เซตเอาไว้ให้ด้วยว่าจะให้สูงระดับไหน เดี๋ยวค่อยดูระดับนี้นี่ เรากดให้ลงมาแล้วก็เซตระดับได้แล้วเซตอย่างนี้หมายความว่าไงนะครับ เซตปั๊บเราต้องกดไว้นะครับเหมือนการเซตที่นั่งนะครับตำแหน่งที่นั่งเรากดคาไว้ เดี๋ยวจะมีเสียงติ๊ด นี่ปิ๊บปิ๊บนี่นะครับแปลว่าผมเซตที่ระดับความสูงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราปิด นะครับเราปิดแล้วเดี๋ยวเราดูว่าการเปิดครั้งต่อไป ความสูงของฝาจะอยู่แค่ตรงไหน นะครับมาแล้วนะครับ แบบนี้เลยอ่ะมาเปิด ดูซิอยู่แค่ไหน แค่นี้ เท่าที่เราเซตไว้นี่คือ สิ่งที่ผมว่าเขาฉลาดนะและทาง Honda เองเนี่ยออกแบบมาตอบสนองกับการใช้งานจริงๆนะครับถือว่า แล้วแต่ความสูงของผู้ใช้อ่ะซึ่งมันก็สมควรที่จะต้องมีนะครับตรงนี้ก็ ถือว่าดีครับเอาละนี่คือภายนอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในและสมรรถนะของเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้กันว่าจะดีเยี่ยมแค่ไหน ไปเลยครับ ตอนนี้นะครับก็เข้ามานั่งอยู่ใน ห้องโดยสารเต็มๆกับเจ้า Honda CR-V Diesel แล้วนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าความกว้างขวางภายในห้องโดยสารเนี่ย ค่อนข้างจะดีทีเดียว ให้ความรู้สึกที่ว่ามันไม่อึดอัดอ่ะมันใช้งานได้เหมาะกับชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นทั้งในเมืองทั้งเดินทางไกลแผงหน้าปัดคอนโซลทั้งหลายของ Honda CR-V เนี่ยถามว่าดูแปลกตาไปไหมก็ไม่ค่อยแปลกตาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยเอ่ยหรือว่าแดชบอร์ดข้างหน้านะฮะคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็ยังดูคล้ายๆกับ Honda Accord นะมีแผงเนี่ยฮะมาตรวัดด้านหน้าเท่านั้นแหละที่เป็นมาตรวัดดิจิตอล ที่ดูแล้วทันสมัยหน่อยนะครับจอเป็น TFT นะครับก็คือแสดงข้อมูล ทั้งหมดภายในรถเนี่ยผ่านหน้าจอนี้นะครับผ่านแผงควบคุมที่บริเวณพวงมาลัยที่เป็น multifunction นะฮะถ้าใครใช้งานพวงมาลัย multifunction ก็คงคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วว่า ทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ด้านซ้ายของพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นแผงควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นแผงควบคุมในเรื่องของ cruise control หรือว่าการควบคุมความปุ่มควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยในส่วนของผมเองเนี่ยเห็น cruise control ของ Honda CR-V ตัวนี้แล้ว บอกเลยว่าลองใช้ไปแล้วครับเมื่อกี้ ค่อนข้างจะผิดหวังนิดหน่อยเพราะว่า cruise control ตัวเดิมนะครับคือการเซตความเร็วตั้งไว้อัตโนมัติที่ความเร็วเท่าไหนเท่านั้นนะครับยังไม่มีการระบบชะลอความเร็ว ยังไม่ได้เป็นระบบควบคุมความเร็วแปรผันนะยังไม่ได้เป็นแบบนั้นคือรถคันหน้าหยุดความเร็วเรายังเหมือนเดิมมันไม่ได้หยุดให้อัตโนมัติซึ่งไม่เหมือนใน Accord นะครับแต่ทางวิศวกรเนี่ยผมได้สอบถามแล้วเนี่ยวิศวกรท่านบอกว่าก็จะเป็นในเวอร์ชันนี้ยังมีอยู่ฟังก์ชันนี้นะครับเอามาจาก Honda Accord เปิดไฟเลี้ยวปั๊บ ไฟเลี้ยวซ้ายมาแล้วกล้องมองนะครับช่วยมอง นี่ก็ลดจุดบอดด้านเลี้ยวซ้ายด้านเวลาเราจะจอดรถหรืออะไรก็ตามนี่ก็เวลาจะเข้าซอยเข้าอะไรมันดูปลอดภัยครับเพราะมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้ชอบแซงซ้ายขึ้นมาด้วยเวลาเราจะเลี้ยวนู่นเลี้ยวนี่มีตัวนี้มาก็ ช่วยเราได้เยอะนะครับเครื่องเสียงภายในของ Honda CR-V ตัวท็อปเนี่ยครับเครื่องดีเซลเทอร์โบตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าครบครันดีกว่าผมใช้คำนี้ดีกว่าจอหน้าจอดีครับเบลอเบลาอย่างนี้ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องไปแต่งเสริมเติมแต่งอะไรแล้วมี Navigator ให้นะครับนี่ระบบ audio เดี๋ยวเข้าไปนะครับ
ยังค้างเติ่งอยู่ไม่มีใคร
นี่นะครับเป็นวิทยุ
เข้ามาใช้ประโยชน์ก็เอามาใช้มาเกิดประโยชน์ให้กับพนักงานที่เขามีปัญหาอยู่นะครับของ
ทำได้หมดเยอะแยะนะครับ โทรศัพท์ได้ด้วย นะ มีโทรศัพท์นะครับสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ใช้เป็น
กททก็คือการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับครับมีความคืบหน้าเข้ามานะครับ
แฮนด์ฟรีภายในรถได้นะครับ
เรื่องที่
เนี่ยเราปิดก่อน นะครับ ก็อันนี้ใช้เป็น CarPlay ได้ด้วยนะถ้าใครใช้ iPhone นะครับเสียบ USB นะครับที่ช่องด้านล่างนี้นะครับระบบจะถามว่าคุณจะใช้เป็น CarPlay หรือเปล่านะครับเป็น CarPlay ปุ๊บหน้าจอตัวนี้ก็จะกลายเป็นหน้าจอเหมือนมีแอปพลิเคชันต่างๆขึ้นมานะจุดเด่นอีกอันหนึ่งนี่ครับ ที่วางของอเนกประสงค์ด้านข้างคนขับเนี่ยนะครับคอนโซลเนี่ยที่วางแขนเราได้เนี่ยตัวนี้ก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ผมชอบนี่ครับถ้าเรา นี่ จะวางเท้าอย่างนี้เลยก็ได้นะครับขับไกลๆนี่มันลดการเมื่อยล้าได้ดีมากนะครับจะล่นลงไปก็ได้เปิดมา ที่เก็บตรงนี้ได้นะครับมีเก็บของตรงนี้ได้ และตรงนี้ครับที่สำคัญนี่ถาดสไลด์อ่ะมันสามารถที่จะ วางโทรศัพท์ระวางไว้ตรงนี้ใกล้มือนะครับมี ที่ชาร์จ มี power 12 โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับอยากเพิ่มพื้นที่นะครับแล้วก็เลื่อนลิ้นชักนี้ไปมันก็ลงไปลึกละ นะครับแล้วก็จะมีช่อง USB ช่อง HDMI อยู่ด้านในนะครับซึ่งเป็นปกติของ Honda อยู่แล้วเขาจะทำอะไรซ่อนสายตาไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยตัวนี้เนี่ยดัดแปลงให้เก็บของอ่ะสิ่งละอันพันละน้อยโทรศัพท์มือถือกระเป๋าโต๊ะกระเป๋าตังค์เนี่ยเก็บไว้ตรงนี้ได้หมดจะวางตรงนี้ก็ได้วางชั้นเตี้ยๆตรงนี้ก็ได้หรือจะวางลึกลงไปก็ได้นะครับดีๆอันนี้ดีมากเยี่ยมเยี่ยมเขาใส่ใจในรายละเอียดเล็กน้อย ที่วางแก้วน้ำนี่ครับตรงนี้ของ Honda วางไว้2ด้านแก้วน้ำขนาดใหญ่แก้วกาแฟอเมซอนใหญ่ๆ2แก้วเนี่ยวางได้ไม่มีเบียดกันไม่มีเอียงนะครับตัวนี้พิสูจน์แล้ววางได้ แต่สิ่งที่ แปลกตาเลยนะครับใน Honda CR-V ตัวใหม่เนี่ยบอกเลยว่ามันคือระบบเกียร์ นะครับระบบเกียร์ของ Honda CR-V Diesel เนี่ยโอ้โห เป็นระบบเกียร์ไฟฟ้านะครับฟ้าก็คือจะอยู่แผงคอนโซลตรงนี้แหละครับแผงคอนโซลตัวนี้แหละจะไม่มีก้านเกียร์ออกมาให้เห็นซึ่งนี่เนี่ยเหมือนกับรถยุโรปแล้วนะ ตำแหน่งเกียร์ต่างๆ ก็จะเป็นปุ่มนะครับ ปุ่ม P ปุ่ม R ปุ่ม N ปุ่ม D นะครับ ตรงนี้เนี่ย เราจะเข้าเกียร์ไหนก็กดเกียร์นั้นนะครับ ไม่ได้มีคันโยกแล้วนะ ผมขับมาผมกดเกียร์ D นะครับ รถจอดติดข้างหน้านะครับ ผมกด เกียร์ N ครับ รถจอดนิ่ง ผมกดเกียร์ N นะครับ เข้าแล้ว นะครับ เข้าเกียร์ N แล้ว ถ้ายังติดนานๆผมกดเกียร์ P นะครับ หรือว่าจะถอยหลัง เราดึงเข้านะครับ ใช้กดเข้านะครับ ใช้ปุ่มนี้กดเข้า ก็จะเป็นถอยหลัง ซึ่งถอยหลังเนี่ย เกียร์ถอยหลังจะทำงานอัตโนมัติควบคู่กับกล้องมองหลังนะ ซึ่ง Honda เนี่ยผมชอบมากนะครับ กับ ระบบตัวนี้ที่กล้องมองหลังเนี่ยเขามีทั้งหมด 3 มุมมองนะครับ มุมกว้างนะครับ มุมแคบนะครับ แล้วก็มุมใกล้ นะ ตรงนี้นี่ผมถือว่ามันเป็น the best สำหรับผมมาก ถือว่ามันเป็นระบบที่ ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องการถอยจอดได้เป็นอย่างดี นะถามว่ายากไหมในการเข้าเกียร์พวกนี้น่ากลัวไหม ไม่น่ากลัวไม่ยากนะ ก็ ง่ายง่ายมากสำหรับผู้ใช้ งานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ขับรถเก่งแล้ว หรือว่าท่านผู้หญิงที่เพิ่งหัดขับรถนะครับ เพราะว่าตำแหน่งมันชัดเจน นะครับ มันจะไม่มีการเข้าเกียร์ผิดเหมือนเข้าเกียร์ก้านทั่วไป นะครับ และยังมีระบบเบรกโฮอีกด้วยนะครับ เอาไว้เวลาเรารถติดนะครับ รถติดบ่อยๆอย่างเงี้ยเรากดเบรกโฮไว้นะครับ มันก็เหมือนกับเราเข้าเบรกมือไว้ แต่เบรกมือตัวนี้จะหยุดทำงานเมื่อเราแตะ คันเร่ง เบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะ จะใช้ก็ดึงเข้านะครับ ดึงเข้าหาตัวก็ทำงานแล้วมีระบบ idle stop อยู่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวใช้งานก็ปล่อยไว้ อยากจะยกเลิกก็กด off นะครับ ก็จะมาขึ้นที่หน้าจอนะครับว่า off แล้ว idle stop จำเป็นหรือเปล่า ส่วนตัวผมนะ ถ้าไม่ได้ต้องการประหยัดอะไรมากมาย ผมไม่ใช้หรอก หรืออยากขับประหยัดก็มีปุ่ม Econ ให้นะครับ ตรงนี้ก็ปรับการทำงานของเครื่องยนต์ ปรับการทำงานของเครื่องปรับอากาศให้มีความประหยัดมากขึ้น แต่นะ ตัวเครื่องยนต์ดีเซลตัวเนี้ยเขาว่าประหยัดอยู่แล้วนะ Econ เนี่ย ปุ่มนี้ผมว่าไม่ค่อยน่าจะจำเป็นต้องใช้ เอาละเรามาดูในเรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์ดีกว่า เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ1,600 ซีซีเทอร์โบด้วยนะ 160 แรงม้า แรงบิดสูงสุดเนี่ย300 กว่านิวตันเมตรที่ 2,000 รอบเองนะครับ คือถือว่าดีมากนะครับ อัตราเร่งที่ผมเพิ่งมาสัมผัสผมต้องยอมรับนะครับ ว่าการขับขี่ครั้งนี้เนี่ยยังไม่ได้ลองกันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แต่เท่าที่ได้ลองสัมผัสในเบื้องต้นเนี่ยนะบอกได้เลยว่า น่าประทับใจนะครับ ดูอัตราเร่งนะครับผมเหยียบ นี่นะครับ มันก็มานะ เสียงเครื่องยนต์อาจจะดังไปนิดนึง แต่ อัตราเร่งใช้ได้เลย นี่คืออยู่โหมด D ปกตินะ โหมด D ปกติอัตราเร่งยังขึ้นมาได้ทันใจ แต่ถ้าเทียบกับเบนซิน 2.4 แล้วนะ ในโหมด D ปกติเนี่ย เบนซินดีกว่านะครับ เบนซินอัตราเร่งมาดีกว่า แต่อย่าลืมนะเบนซิน 2,400 ซีซีเนี่ยกินน้ำมันอย่างกับโอเลี้ยงนะครับ แต่ดีเซลเนี่ยขับไปยังไงผมว่ามันมี 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรแน่ๆ ถ้าขับความเร็วไม่เกิน 120 นะ วิ่งยาวๆเนี่ยผมเห็น 16 ผมรับประกันเห็นตัวเลข 16 หน่อย นะครับ นี่อยู่โหมด D ปกติการใช้งานพอใจไหมคล่องตัวนะ ยัง เร่งแซงเนี่ยอย่างนี้ครับเร่งไปมันตอบสนองได้ดีทีเดียวนะครับ จริงๆอยากเห็นเครื่องยนต์ตัวนี้ใส่ไว้ใน Honda Civic นะ โอ้โห ถ้าใส่เข้าไปได้จริงๆ แล้วก็ สะบั้นหันแหลกนะครับ ถามว่าออกตัวอืดไหม เครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้เนี่ยน้ำหนักมากกว่าเครื่องยนต์เบนซิน 50 กิโลนะ 50-60 กิโลนะ ก็ต้องยอมรับว่ามันก็หนักขึ้นมานะครับ อัตราเร่งอาจจะอืดนิดนึง แต่ไม่ได้อืดจนเห็นได้ชัดนะครับ แต่ถ้าเราปรับโหมดล่ะ ตัวนี้มี 2 โหมดให้ในปุ่มเดียวกันเนี่ยมี 2 โหมดคือ D และ S D ก็คือ drive ปกติ และ S คือ Sport อยากสนุกใช่ไหมกด Sport เข้าไปนะครับ นี่ครับ อัตราเร่ง มันมาทันใจแล้วอ่ะ พอกด S ปุ๊บเนี่ย หน้าจอจะมีตำแหน่งเกียร์เขียนว่า S ขึ้นมาที่หน้าจอทันที อัตราเร่งเปลี่ยนไปเลยครับนะครับ อัตราเร่งมาแบบ ไว้ใจได้มากครับ เยี่ยม นะครับ ตอนนี้ขึ้นไป 140 138 140นะครับ ช่วงเวลาไม่กี่ วินาทีที่เราลองขับกันจริง ๆ นะครับ ถ้าหากยังไม่พอใจอีกนี่ครับ เกียร์ paddle shift ที่อยู่ด้านหลังพวงมาลัยของคุณนี่แหละครับ ปรับเข้าไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เข้าโค้งผมปรับลงแล้วครับ นี่เลยครับ เอาไปเลยครับ คุณอยากสนุกแค่ไหน ฝีมือมีแค่ไหน control รถได้ขนาดไหนคุณเล่นไปเลย มีคนบอกว่า paddle shift เนี่ยไม่มีความจำเป็นเลย เพราะว่า คนหลายคนใช้ไม่เป็น ผมก็อยากจะแนะนำบอกว่า ก็ควรจะหัดใช้กันนะครับ เขามีมาให้ก็เพราะว่ามันมีความจำเป็น เกียร์ paddle shift เพื่อที่จะช่วยให้เราปรับเปลี่ยนเกียร์ให้เข้ากับสภาพถนนสภาพการขับขี่ขึ้นเขาลงเขา มันต้องใช้เกียร์ paddle shift ช่วยในการเปลี่ยนเกียร์นะครับหรือเร่งแซงใช้ paddle shift ช่วย เกียร์ตัวนี้เกียร์อัตโนมัติ 9 speed นะครับ ครั้งแรก ของโลกเลยนะ ที่ทาง Honda จับคู่ระหว่างเครื่องยนต์ดีเซลและเกียร์ตัวนี้ ใส่ใน Honda CR-V ตัวนี้นะครับ มีหลายคนถามว่า 9 speed แล้วเนี่ย เวลา kick down เราอยากจะเร่งแซง ท่านคุณผู้หญิงทั้งหลาย อยากเร่งแซงทั่วไป kick down ลงไป ต้องรอนิดหนึ่งนะครับ ต้องรอนิดหนึ่งยังมีจังหวะให้รอรอบอยู่พอสมควร อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องรู้นิสัยของเครื่องยนต์เขานะครับไม่ได้กดปุ๊บมาปั๊บต้องรอรอบแล้วการเปลี่ยนเกียร์ของเขานะครับเวลา kick down เนี่ย เขาไม่ได้เปลี่ยนเกียร์จากเกียร์7มาเป็นเกียร์6นะ เขาเปลี่ยนจากเกียร์7กระชากลงมาเป็นเกียร์5เลยเขาเปลี่ยนลงมา2เกียร์นะครับเพื่อเรียกรอบเครื่องยนต์เพื่อเรียกอัตราเร่งแซงให้มัน สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ การทรงตัวเป็นยังไง ช่วงล่างเป็นอย่างไรนะครับ Honda CR-V เซลตัวนี้เนี่ยช่วงล่างนี่จะแข็งกว่ารุ่นเบนซินนะครับเพราะว่าด้วยน้ำหนักเครื่องยนต์ที่มากกว่าเครื่องเบนซินตั้ง50กิโล60กิโลเนี่ยนะครับทำให้ทางวิศวกรเนี่ยเขาเซต ความแข็งของสปริงของโช้คอะไรต่างๆเนี่ยให้แข็งมากขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้ค่อนข้างจะกระด้างนิดนึงแต่ไม่ได้กระด้างมากมายนะ มันแข็งขึ้นมาหน่อยนะครับเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารมีมา พอสมควรเนี่ยนะครับอย่างนี้เราขับกันอยู่80นะพอเร่ง90ก็มีเสียงเครื่องยนต์ดังเข้ามานิดหน่อยแต่เสียงลมไม่เข้านะไม่มีเสียงลมเข้ามาแต่อย่างใดนะ การทรงตัวดีนะพวงมาลัยแม่น ความหนักของพวงมาลัยแปรผันไปตามความเร็วขับช้าพวงมาลัยเบาขับเร็วพวงมาลัยหนัก นะครับดีใช้ได้นะครับเข้าโค้งหนักๆหลายครั้งนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะตอบสนองได้ดีมั่นใจได้นะครับมาดูวงเลี้ยวครับวงเลี้ยวของ Honda CR-V ตัวนี้เนี่ยกลับรถเลยง่ายๆนะครับหมุนแค่2รอบนี่ครับรอบต่อรอบชนแค่2รอบนี่กลับรถมาแล้วแคบมาก แคบจริงๆรู้จะอยู่ที่5เมตรนิดๆนะ ก็2เลนแน่นอนครับสบายๆ ถือว่าเป็น SUV ที่มีวงเลี้ยวได้แคบตัวหนึ่งเลย นะครับ ผมชอบซะแล้วนะเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้เนี่ย เหลือติดใจอย่างเดียวเรื่องอัตราสิ้นเปลือง ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่าจะอยู่ในระดับไหนท่านผู้ชมครับการใช้เกียร์ไฟฟ้าของเจ้า Honda CR-V ตัวนี้นะครับหลายท่านอาจจะเป็นกังวลว่าแล้วเวลาเราเข้าเกียร์ P เวลาจอดรถแล้วเนี่ยมันจะสามารถที่จะเข้าเกียร์ N เพื่อให้เขาเข็นได้หรือเปล่าเวลาเราไปจอดแปะ ตัวนี้นะครับทางวิศวกร Honda เนี่ยแก้ไขปัญหานี้ไว้เรียบร้อยแล้วเวลาเราเข้าเกียร์ P นะครับเราสามารถที่จะปลดให้เป็นเกียร์ N ได้นะครับเพราะเขามีนี่ครับ มีแผงข้างประตูนะครับเราดึงออกมาแล้วจะมีก้านตรงนี้อยู่นะครับก็กดไป นี่ครับมีปุ่มอย่างนี้กด release นะครับกดเพื่อปลดเกียร์แค่นั้นเองกดไปนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าเกียร์ N ได้ดังนั้นไม่ต้องกังวลแล้วครับว่าตัวนี้เนี่ย จอดแปะไม่ได้นะครับโอ้ตัวนี้ผมชอบจริงๆจอดแปะได้ด้วยนะครับ และนี่นะครับมาถึงบทสรุปของ Honda CR-V เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 1,600 ซีซี 160 แรงม้าครับในสายตาของผมนะครับ 1,690,000 บาทเนี่ยแพงหรือเปล่า แพงไปนิดนึงนะ แต่เมื่อแลกกับเทคโนโลยีแล้วก็พอจะไปไหวฟังก์ชันการใช้งานที่เอามาใช้งานจริงรอบตัวเนี่ยมีประโยชน์มากมาย โดยเฉพาะ ระบบการเปิดฝาหลังนะครับ ที่มีให้เลือก 3 3 4 ระบบนะครับ เป็นประโยชน์ต่อลูกค้าจริงๆ อัตราเร่งดีมากนะครับ ในเครื่องยนต์แค่ 1,600 ซีซีนะครับ ดีเซลตัวนี้เนี่ยพอเพียงต่อการใช้งาน ราคา1.69 ล้าน ถ้าใครมีกำลังซื้อผมเชียร์ครับ อัตราเร่งดี ประหยัดน้ำมัน เทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้นะครับ แถมรักโลกด้วย ค่าเสียนิดเดียวเองครับ กับ Honda CR-V 1,600 cc Turbo Diesel ตัวนี้ครับ น่าซื้อครับผม วันนี้ autolifethailand ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ